รู้รักภาษาไทย
ตอนจุติ นางเอกสวยจังเลยนะ สวยราวกับนางฟ้าจุติลงมาเลย
สวยจริงๆด้วย พระเอกก็หล่อ คนสวยกับคนหล่ออย่างเนี้ย ถ้าบอกว่าเทวดาจุติลงมาก็เชื่อนะเนี่ย
อ๋ออืมอะไรอะจุติอะไรอะใครจุติไม่เห็นเข้าใจเลย
ก้าวแต้มเนี่ยนะ ไม่เห็นจะรู้อะไรเลย
อย่าไปว่าก้าวแต้มเลย เขาเป็นแมวเจ้าปัญหาก็รู้ๆอยู่
ยอมรับจ้าแต่ว่าฉันอยากรู้นี่อธิบายให้ฟังหน่อยสิจ้า
คำว่าจุตินั้นเขาใช้กับเทวดานางฟ้า หมายถึงการเปลี่ยนสภาพจากเทวดานางฟ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่น
ฉันก็ชักงง เคยได้ยินว่าจุติหมายถึงเทวดานางฟ้าเกิดใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกจ้า จุติมีความหมายคล้ายกับคำว่าตายมากกว่า คือตายจากการเป็นเทวดานางฟ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่น เช่น เป็นมนุษย์ จุติ หมายถึงเปลี่ยนสภาพจากเทวดานางฟ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่น
แล้วพบกันใหม่นะคะ รู้รักภาษาไทย